ตกใจขนาดนี้
ปีนี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงาน จะรออีกปี ดาวนี้
สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัยเต้ยเสด็จลำเพลิน Official นะครับ อันนี้บรรยากาศหน้างานครับพี่น้องนะครับ วันนี้เรามาทำการแสดงที่อำเภอ ประจันตคามนะครับอำเภอประจันตคามนะครับพี่น้องจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ บรรยากาศหน้างานครับผม ฝนตกหัวตะเศร้า ตอนนี้ฟ้าแจ้งจางปางไม่มีฝนแล้วนะครับ บรรยากาศ วันนี้มีประชุมแล้วก็ไหว้พระนะครับก่อน ก่อนวันปิดฤดูกาลนะครับ ปกติบ่ายวันพฤหัสแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเลื่อนมาเป็นวันพุธนะครับ โอ้บรรยากาศหน้าฮ้านพี่น้อง คนเริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาแล้วนะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะครับ กันจื้น มองได้บ่จื้นพี่น้องเพิ่นกับปูสาดนั่งนะครับ วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับ มีน้อง อ่านุ่นดำดงนะครับเมื่อนี้มา ขึ้นเวทีสาวหน่อยครับปะทะน้องอุ๋งอิงนะครับ บรรยากาศพี่น้องเพิ่นกำลัง เข้ามาหาหมองอยู่สวัสดีครับไอ้ จักใบครับ
จากใบก็ได้ เอามาแลกเหรอ
มีบ่เนาะแบงค์ยี่สิบ โอ้บ่มีดอกครับ
โอ้
บ่มีครับ มีสี่สิบบาท อ่าเงินหลายแท้ครับ
โอ้มีเงินเพิ่น
เงินเพิ่น น้อง เอฟ ซี เพิ่นมานั่ง ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ
เนาะ แปดสิบบาท
อืมเขาปองเลยเนาะหลังหันปะเนี่ย อ๋อนี่มีปองแล้วปองแล้วโอ้ กำลังเริ่มประชุมพอดีนะครับ
ของที่ถึงฤดูกาล ได้ยินเสียงทุกคนอยู่เนาะ
สวัสดีครับ เริ่มประชุมพอดี
วันนี้อาจจะพูดยาวไปนิดนึง
อ่า
นะครับในส่วนของ
สวัสดีครับผม โอ้แล้วตอนนี้นะ
ในส่วนของภาพร่วม
สวัสดีครับ
ใจไว้ วันกลัวพี่ หลอกลวง
ป้าเสียงสดๆพี่น้อง
พี่จ้า พี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ ควงพี่อย่าหลอกลวง จงรีบมา แต่งงาน
อ้าวเดียวแค้นเดียวแค้นฟังสโลว์บัดนี้เดี๋ยวเดียวแค้นก่อน
นั่งอีหยังตะมอคิดฮอดผู้สาวที่อ้าย คือเฮ็ดหน้าจั่งซั้น
เป็นหนาจังใดล่ะ ดีใจกันนานี่เสียใจกันนานี่ ตื่นเต้นกันนานี่ ตกใจกันนานี่
ปี นี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงาน จะรออีกปี ราวนี้คงอีกไม่นาน ใจไว้ วันกลัวพี่ หลอกลวง พี่ จ้า พี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ ควง พี่อย่าหลอกลวง จงรีบมา แต งงาม
นั่นอย่างนี้อันนี้แก้วรอพี่ อันนี้แก้ว
อ่ะ
เฮ้ย เป็นอย่างไรเฮ้ย เดี๋ยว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 หนูชื่ออะไรลูก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว สีสี
ชื่อแก้วค่ะ โอ้ย
แล้วหนูจะไปไหน
เนาะ อ๋อหนูตามหาผัวค่ะ โอ
เดี๋ยวนี้มึง้ลืมลังน่ะ
แก้วรอพี่โอ้
อันนี้แก้วลืมลัง
วันนี้เป็นแก้วลืมลัง อีสีสิเป็นคนเล็กสิเป็น
เดี๋ยว
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยเล่นกับว่ารักตุกกู
กูรู้อยู่ว่ามันแต่แต่มันแปลกมากคุณอ่ะ มึงก็จะไปรักที่สีมึงก็ไปที่สีสนะ
บ่แมน คอยว่านผีหลงโลงสิเนี่ย
แก้วลืมมันเออมันคิดดีว่ะ
เออ
เออมันสมองดีเดียว
มันแก้วขนเหล็ก วิ่งได้ตีพวกเดียวถอดหมวกออกหัวเหลืองมงมงเลย สีลืมลัง สีลืมลังเออ
เอาในช่วงนี้นะครับน่าจะเดินทางมาถึงแล้วนะครับทางท่านผู้นำทางท่านเจ้าภาพเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับเพื่อที่จะกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานนะครับกติกาของหมู่บ้านและชุมชนนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับบนเวทีตอนนี้ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับทางพิธีกรบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ
พี่น้องลังมาลายแล้วครับผมตอนนี้ก็ แทบจะไม่มีที่อยู่แล้วนะครับ
สวัสดีครับท่าน
พร
ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมคลิป
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้วเจ้าของพื้นที่ ให้เกียรติมาเป็นประธาน
เขามากด อ่า subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณหลายๆนะครับ
สองท่านนายก ณัฐพลเดชสุภา
พี่น้องนะครับเมื่อนี้นะครับมีกลุ่มปิด
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประจันตคาม
นะครับ อ่าแล้วก็มีศิลปินรับเชิญนะครับน้อง
และสาม
นุ่นดำดงนะครับพี่น้อง
ท่านนายกสุชาติเดชสุภา
จะได้ก็อย่าลืมเขามาเป็นกำลังใจให้นะครับทีมงานสาวน้อยเฮานะครับพี่น้องเนาะ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำตโนด
นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมลงไว้เพียงสมีพอกันไม่คลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้ง
ทั้งสามท่านและผู้ติดตาม ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน
สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านครับผมร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับผมสวัสดีคร
ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มบุคคลข้างเคียงัจากตำบลใกล้เคียงหรือ
บ